คุณครูส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าเรื่องลงทุนเนี่ยยากมากสำหรับเด็กเราก็เข้าใจอย่างนั้นด้วยนะครับ แต่สิ่งนี้ครับเราต้องเข้าใจว่าเด็กๆที่เราเจอทุกวันนี้เป็น Gen Alpha เขาอยู่บนโซเชียลมีเดียเขารู้จักสมาร์ทโฟนตั้งแต่เริ่มต้นสิ่งพวกนี้ครับทำให้เขาเจอเขาว่าการลงทุนเนี่ยเยอะมากๆเลยพวกเขารู้จักคำนี้ผ่านตาโดยที่เขาไม่จงใจเรียนรู้ด้วยซ้ำไป การที่เขารับรู้เยอะ ไม่ได้แปลว่าจะรู้เรื่องไม่ได้แปลว่าจะเข้าใจหลักการลงทุน เพราะฉะนั้นครับจึงเป็นหน้าที่ของเราครับคุณครูที่เราควรจะต้องสอนสิ่งนี้หรือพาเขาให้รู้จักคำว่าหลักการลงทุนที่แท้จริงครับ วันนี้ครับผมมาแชร์เคล็ดลับสำคัญสามข้อที่ผมได้เรียนรู้จากห้องเรียนลงทุนที่ผมสอนนักเรียนของผมมาว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้การสอนการลงทุนของเรา ง่ายมากยิ่งขึ้น เคล็ดลับที่หนึ่งครับคุณครูครับผมเริ่มต้นจากสิ่งที่พวกเขารู้จัก สิ่งใกล้ตัว เคล็ดลับที่สองครับเราลองเปลี่ยน ทุกอย่างที่เป็นข้อมูลให้เป็นภาพที่เข้าใจง่ายขึ้นดีกว่าไหมครับ เคล็ดลับที่สามครับผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดเลยคือการสร้างประสบการณ์จริงเกี่ยวกับการลงทุนให้เขาได้รับรู้ ผมมีการจำลองสถานการณ์การลงทุนในห้องเพื่อให้เด็กๆเขาเล่น ทุกท่านครับห้องเรียนลงทุนมัธยมไม่ใช่ห้องสอนตีกราฟเชิงเทคนิคนะฮะ ห้องสอนลงทุนมัธยมไม่ได้เป็นห้องที่มานั่งอ่านงบการเงิน ห้องเรียนลงทุนไม่ใช่ห้องต้องมานั่งศึกษากระบวนการอ่านซับซ้อนหรือว่า demand supply ให้หนักหน่วงขนาดนั้น แต่ห้องเรียนลงทุนหัวใจสำคัญอยู่ที่การที่เราให้รู้ว่าเด็กของเราจะกำหนดเป้าหมายทางการเงินการลงทุนของเขาอย่างไร เขาจะตัดสินใจด้วยข้อมูลและสิ่งที่เขาควรตัดสินใจด้วยสิ่งที่เป็นหลักฐานไม่ใช่แค่อารมณ์อย่างเดียว และที่สำคัญที่สุดครับห้องเรียนลงทุนเป็นห้องเรียนที่ให้เขาสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินและการลงทุนที่ดีเพื่อให้เขาสามารถเติบโตไปในอนาคต เพราะฉะนั้น สำหรับผม ห้องเรียนลงทุน ไม่ยากไปสำหรับเด็กและไม่เคยสายไปสำหรับครู